ต้นเดือนกุมภานี้แล้วนะครับที่จะเริ่มต้นการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน Kings Cup จัดขึ้นที่นครราชสีมาครับดังนั้นในคืนนี้ไทยรัฐนิวส์โชว์นั้นพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกเมืองโคราชนะครับ นครราชสีมาหรือโคราชนั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมืองที่มีความสำคัญมาตั้งแต่สมัยอดีตครับตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาในฐานะเป็นเมืองหน้าด่านที่นอกจากจะป้องกันข้าศึกศัตรูที่จะมารุกรานแล้วโคราชเมืองนี้ยังถือว่ามีความสำคัญในแง่ของศูนย์กลางการค้าการขายแล้วก็พัฒนาต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันติดตามความเป็นมานี้ได้จากรายงานโดยคุณยุทธยาตุ้มมีครับ
ประตูชุมพลเป็นประตูเมืองนครราชสีมาที่เหลือเพียงแห่งเดียวจากทั้งหมด 4 ประตู แสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองเมื่อ 340 ปีก่อน ที่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงสร้างเมืองนี้ขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย เพื่อให้เป็นเมืองหน้าด่านป้องกันข้าศึก โดยครั้งแรกมีการสร้างกำแพงเมืองล้อมรอบเป็นลักษณะสี่เหลี่ยม เกณฑ์ไพร่พลจากสองเมืองเก่าแก่ที่คาดว่าอยู่อำเภอสูงเนินในปัจจุบันไปอาศัย
สมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้ขึ้นมาปกครองดินแดนแถบนี้ แล้วก็ได้ จัดการให้มีการสร้างเมืองขึ้นมาโดย ย้ายเมืองจากเมืองเก่าสองเมืองก็คือเมืองสีมาหรือเสมากับเมืองโคราคปุระ แล้วมาสร้างในบริเวณที่เป็นเมืองปัจจุบันนี้นะ เรียกเสียใหม่ว่าเป็นเมืองนครราชสีมา
เริ่มแรกชาวเมืองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพหาของป่า เลี้ยงสัตว์ และเพาะปลูก มีพ่อค้าแบบกองคาราวานเกวียนไปรับซื้อหรือแลกเปลี่ยนนำไปขายต่อที่เมืองหลวง กระทั่งสมัยรัชกาลที่ 5 มีรถไฟสายแรก กรุงเทพนครราชสีมาทำให้ชีวิตของคนที่นี่ทันสมัย ผู้คนหลากหลายเข้ามาในพื้นที่ โดยเฉพาะพ่อค้าชาวจีนที่เริ่มอพยพมาอยู่ที่นี่มากขึ้น ด้านหน้าอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะครับถือได้ว่าเป็นย่านชุมชน แล้วก็เป็นบริเวณหน้าประตูเมืองเก่า ในอดีตนะครับชาวบ้านจะนำสินค้ามาวางขายที่นี่จำนวนมาก สร้างบรรยากาศที่คึกคักทีเดียวครับ และปัจจุบันก็จะสังเกตได้ว่าย่านนี้ยังคงคึกคักเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เต็มไปด้วยพ่อค้าคนไทยเชื้อสายจีนเข้ามาในพื้นที่มากขึ้น หลังจากมีรถไฟเกิดขึ้นนี่เองครับ นอกจากนี้รถเกวียนที่เคยบรรทุกสินค้าเข้ากรุงเทพจากหลายเส้นทาง ต่างเปลี่ยนจุดมุ่งหมายเข้ามาที่นครราชสีมาแทน เพื่อขนถ่ายสินค้าที่สถานีรถไฟมากขึ้น ถือว่ามีความพร้อมด้านการขนส่ง ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อการค้าขาย
มันเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำมูลตอนบน ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ พอสมควร เป็นทางผ่านของระบบเศรษฐกิจที่จะกระจายไปทางอีสานหรือลาว คนมาอยู่ตรงนี้แล้วทำมาค้าขายสะดวก สินค้าอยู่ตรงนี้ที่อยู่ตรงนี้ก็มีมากพอสมควรที่จะนำไปเป็นสินค้าออก
ด้วยความที่นครราชสีมาเป็นเมืองตั้งแต่เริ่มต้น และเป็นมณฑลแห่งแรก มีบทบาททั้งการป้องกันข้าศึกในอดีต หรือทางผ่านการค้าขาย จึงไม่แปลกที่จะเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง ด้วยที่ตั้งที่เหมาะแก่การเป็นศูนย์กลางของหน่วยงานราชการ การขนส่งสินค้า ความพร้อมด้านคมนาคม จึงสามารถเปิดรับสิ่งใหม่ได้เสมอ ยุทธยาตุ้มมี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน